นับสามนะสาม สอง หนึ่ง ยินดีนะครับยินดี ต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ศูนย์ประสานงานนะครับของก้าวไกลสงขลาเขตเก้าใครจะถ่ายรูปกับหัวหน้าก็เรียนเชิญนะครับ
ผม ก็ชื่อวิจักรนะครับพฤกษ์สุริยานะชื่อเล่นชื่อบอลนะครับเป็นผู้ประสานงาน พรรคก้าวไกลจังหวัดสงขลานะครับวันนี้ก็เป็นเกียรตินะครับเจอทั้งสมาชิกพรรคนะครับผู้สนับสนุนพรรคนะครับรวมถึงคนที่อาจจะเห็นงานในวันนี้แล้วก็อยากจะเข้ามาชมนะครับ ก่อนอื่นบอกก่อนเลยว่า ผู้ประสานงานพรรคประจำจังหวัดเนี่ยเป็นเป็นยังไงนะครับผมเนี่ยทำหน้าที่ในการประสานงานต่างๆในของพรรคนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆในจังหวัดสงขลานะครับรวมถึงโหวตวาระสำคัญสำคัญแทนพี่น้องสมาชิกพรรคในจังหวัดสงขลาเวลาพรรคมีโหวตอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นการแก้ ระเบียบพรรคนะครับรวมถึงการโหวตคณะกรรมการสรรหาของพรรคหรือการโหวตกรรมการบริหารของพรรคนะครับก็เป็นตัวแทนของสมาชิกพรรคในจังหวัดสงขลาทุกคนนะครับก็มีเรื่องที่อยากจะประชาสัมพันธ์นะครับว่าในวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับที่จะถึงนี้นะครับสมาชิกจังหวัดในจังหวัดสงขลาเนี่ยก็จะมีโอกาสในการโหวตตัวแทนพรรคประจำจังหวัดครั้งหนึ่งนะครับเราจะตั้งจัดตั้งสาขาพรรคนะในวันที่ ยี่สิบห้า ที่โรงแรมซิงโกล่านะครับเวลาบ่ายโมงนะจนถึงประมาณสี่โมงห้าโมงเลยนะครับก็จะมีกิจกรรมในการ เลือกนะครับ ตัวแทนของพรรคประจำจังหวัดนะครับเป็นเป็นหัวหน้าสาขาพรรคนะครับก็หากใครว่างนะครับสมาชิกท่านไหนว่างก็เรียนเชิญนะครับส่วนใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกและคิดจะเป็นสมาชิกในวันนี้นะครับเพื่อที่จะไปโหวตตัวแทนของพรรคประจำจังหวัดเนี่ยก็ยังสามารถเป็นสมาชิกได้แล้วก็ต่ออายุสมาชิกได้ นะครับโอเควันนี้ผมก็มาพูดก่อนผู้สมัครนิดนึงวันนี้ผู้สมัครเป็นดาวเด่นอยู่แล้วแล้วก็มีหัวหน้าพรรคเป็นดาวเด่นนะครับวันนี้อยากจะมาพูดถึงการสร้างพรรคการเมืองครับการสร้างพรรคก้าวไกลหรือว่าสิ่งที่พรรคก้าวไกลคิดฝันนะครับอาจผมอาจจะไม่พูดถึงเรื่องนโยบายเยอะนะครับแต่แน่นอนอาจจะเฉี่ยวไปนิดหน่อยแต่ว่า จะพูดถึงการคอนเซ็ปต์ของพรรคและก็การสร้างพรรคมากกว่านะครับ การเลือกตั้งเนี่ยกำลังจะใกล้จะถึงแล้ววันนี้วันที่สิบเก้าแล้วก็พลเอกประยุทธ์บอกว่าวันที่ยี่สิบจะยุบสภานะครับปีกองทางการเมืองเนี่ยก็เริ่มดังจริงๆมันดังมานานแล้วแหละนะแต่มันเพิ่งมาเริ่มดังมากขึ้นนะครับเดี๋ยวยี่สิบยุบสภาเนี่ย ฮึกเหิมกันนะครับ กันกันทั้งประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเริ่มดังขึ้นแล้ว พรรคก้าวไกลก็มาในคอนเซ็ปต์นะครับว่าการพรรคก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมนะครับการเมืองดีปากท้องดีแล้วก็มีอนาคตนะครับ และมันเกี่ยวกับการสร้างพรรคก้าวไกลของเราอย่างไรนะครับ หลายคนนะเวลาพูดถึงแคมเปญหาเสียงของพรรคก้าวไกลบางคนบอกว่าทำไมพรรคก้าวไกลไม่มีพูดเรื่องปากท้อง นะครับ ผมว่าอาจจะแย้งนิดนึงว่าจริงๆเรามีพูดเรื่องปากท้องมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรัฐสวัสดิการนะครับหวยใบเสร็จหรือว่าค่าแรง สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เรามีเรื่องปากท้องนะครับ นโยบายเรามีกว่า สามร้อย ข้อนะครับในในในเว็บไซต์ของก้าวไกลนะครับ แต่ การเมืองปากท้องดีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ถ้าการเมืองไม่ดี ครับ เราจำเป็นต้องมีการเมืองที่ดีนะครับ เราจะมีสสแบบรังสิมันต์โรมได้ยังไงนะครับ เราจะมีสสแบบสิริกัญญาได้ยังไง เราจะมีสสแบบวิโรจน์ได้ยังไง เสียงกล้องนิดนึงแว่วๆนะครับ เราจะมีสสที่กล้าหาญชนกับผู้มีอิทธิพลในรัฐ หรือผู้มีอิทธิพลภายนอกรัฐนะครับ มีสสที่กล้าหาญ ชนกับกลุ่มทุนได้อย่างไร ชนกับอำนาจนอกระบบได้อย่างไรครับ ถ้าไม่ใช่พรรคก้าวไกล นะครับ สสเหล่านี้ไม่ได้อยู่ๆเกิดมา ชนได้ทุกอย่างเหมือน ไม่ได้เกิดมาแล้วก็เก่งกล้าชนได้ทุกอย่างครับ ผมอยากจะยกตัวอย่างว่าผลไม้ที่ดี ผลผลิตที่ดีเนี่ย มาจากต้นไม้ที่ดี ก็คือพรรค พรรคก้าวไกลของเราทำไมสสของเราถึงกล้าอภิปราย ชนกับรัฐแบบนั้น ชนกับกลุ่มทุนแบบนั้น ชนกับทุกคนแบบนั้นเนี่ยนะฮะเพราะว่าพรรคของเราเนี่ย สร้างด้วยสมาชิกพรรค สร้างด้วยประชาชน สร้างด้วยเงินบริจาค พรรคการเมืองนะครับ แน่นอนเราไม่ได้มีเงินเยอะแยะเหมือนคนอื่นนะครับ แต่เงินที่เราได้มานะครับ ก็มาจากเงินบริจาคของประชาชนก็เราได้มาเป็นอันดับหนึ่งตลอดอย่างที่พี่นิรันดร์ว่า ใน ปีที่ผ่านมาเราได้มาอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ล้านบาทก็ขอบคุณขอเสียงตบมือให้กับคนที่บริจาคให้พรรคก้าวไกลหน่อยครับ เงินเหล่านี้มาจากเงินบริจาคภาษีเท่านั้นนะครับ จะมีเงินบริจาคจากส่วนอื่นๆภายนอกมานะครับทำให้พรรคก้าวไกลเนี่ยอยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งเงินของใคร ไม่ต้องพึ่งทุนของใครนะครับ ทำทำไมเราต้องสร้างพรรคแบบนี้นะครับทำไมเราต้องสร้างพรรคที่ไม่ได้พึ่งเงินนายทุนไม่ได้ พึ่งมุ้งการเมืองนะครับ เมื่อใดก็ตามที่เราหยิบยืมเงินของคนอื่น เราเอาเงินของใครมาใช้ เราเอาอำนาจของใครมาใช้ เราจำเป็นต้องตอบแทนคนคนนั้น